สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสวย น่าใช้หรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ดีเซล turbo นะคะ หายากมาก ๆ เลยค่ะ Chevrolet Cruze นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ LTZ top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สอง สีนะคะ สีน้ำตาลผสมกับสีดำสวยมาก ๆ เลยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ดาวน์ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ระบบ central lock ค่ะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ สองจุดศูนย์ LTZ ค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ ดีเซล turbo นะคะ เครื่องแรงมากๆเลยค่ะ body สวยนะคะ รถสภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดงานนะคะ แต่เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดงานให้อีกทีนึงนะคะ นี่ขนาดไม่เก็บรายละเอียดงานยังสภาพสวยขนาดนี้เลยนะคะหรูหรามากๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Chevrolet Cruze นะคะ สองจุดศูนย์ LTZ ดีเซล turbo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ